จ้าสวัสดีค่ะแท้พี่แท้น้องสุผู้สุคน เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู่บิมจะมาเฮ็ดวุ้นวุ้นกะทิที่สิใส่เอ่อบักกอกสีม่วงลงไปนำเก๋ไก๋สไลเดอร์จ้ะเอาไว้ใส่กินกับเอ่อสลัดคีโตนะคะ เพราะว่าที่เฮาสิใส่แต่น้ำมันบักกอกนี่มันก็เหมือนจะขาดเอ่อไขมันจากบักพร้าวไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเฮาต้องมีครบทุกไขมันเนาะ อันนี้จ้ะ นี่จ้ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ นี่ก็สิมีเอ่อมะกอกอยู่ในวุ้นจ้ะเฮามาใส่ท็อปปิ้งกับสลัด อืม ไอเดียเก๋ๆเท่ๆแบบนี้ เหมาะสำหรับชาวคีโตนะคะ เพื่อจิบ่เบื่อแห้ง อันนี้เป็นชีสจ้ะ ชีสนี่ก็มาจาก โกดชีส แพะจ้ะแพะ แซ่บกับพี่น้อง เก๋ๆจ้ะเก๋ๆเท่ๆเบิ่งคักๆบ่แม่น บ่แม่นไอ้ไอ้ขนมครกเลยจ้ะ วุ้น อืมเท่นะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดจ้ะว่า มีจั่งใดเดี๋ยวไปลองเฮ็ดกัน จ้าอันดับแรกเฮาก็ใส่ กะทิลงไปในกระทะนะคะ ตามด้วยผลบุ้งจ้ะ ผลบุ้งคนให้มันเข้ากันจ้า ยามนั้นแล้วเฮาจั่ง ใส่เกลือลงไป เดี๋ยวสัดส่วนต่างๆแม่ตู่ก็สิวางไว้ทางล่างคือเก่านะจ้ะ ต้มด้วยไฟแห้งเลยค่ะ หรือผู้ใดอยากใส่น้ำตาลเทียมก็ได้นะคะ ในกรณีนี้ใส่น้ำตาลเทียมก็ได้ แต่ว่าแม่ตู่ว่าถ้ากินน้ำตาลเทียมมันก็ติดหวานเกินไป จ้ะระหว่างนี้ ต้มวุ้นเสร็จแล้วเฮาก็มาเตรียมบักกอกใส่ลงไปในถาดน้ำแข็งจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ใส่ช่องละเม็ดก็พอเนาะค่ะ พอดี หลังจากนั้นเฮาก็หยอดกะทิลงไปเลยค่ะ หยอดให้เต็ม แล้วจึงรอให้มันเย็นนะคะ จะรอรอให้มันเย็นก่อนค่ะ รอเวลาบ่โดนหรอกค่ะ เพราะว่ามันช่องเล็กๆเอง จ้ะพอพอเย็นแล้ววุ้นเฮาเย็นแล้วเฮาก็มาวางนำสลัดเลยค่ะ ในสลัดตัวนี้อาจสิมีพวกชีสโกดชีส หรือว่าผักต่างๆตามชอบเลยนะคะ จะวางลงไปเลยค่ะ สวยงามน่ากินค่ะ ไอเดียเก๋ๆจั่งซี้เอ่อเชิญชวนแฟนๆ พี่น้องทุกคนผู้ใดได้ชมคลิปยายทองรักก็ลองเอาไปปรับเฮ็ดเบิ่งนะคะสิกินกับปลาหรือว่าเนื้อย่างก็ได้ค่ะ ตามมื้อนี้อันนี้มันเป็นทางแรงของแม่ตู่น่ะค่ะก็เลยกินแต่สลัดแบบนี้ หลังจากนั้นก็สิมาใส่น้ำมันบักกอกค่ะ สองช้อนสามช้อนก็แล้วแต่ผู้ใดสิได้กินนะคะ แต่ละมื้อเพราะว่าต้องการพลังงานบ่ส่ำกันนะคะ แล้วแต่คนที่เซตไว้ หลังจากน้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่น้ำส้มค่ะ น้ำส้มแอปเปิ้ล เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะ ไอเดียเก๋ๆจั่งซี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ อยากจ่อยอยากสุขภาพดีก็จัดไปเลยจ้ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องยายทองรัก เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนำนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ